ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนครับ
นี่บ่เสียเดียวนี่บ่
แม่นครับ เราจะเอาลูกลังนะครับ ไปเทหน้างานครับนี่ไปในบ้านครับนี่ บิดไว้แล้วครับ สบายมาก นี่ครับ มา Hino Victor ครับ344ครับ ถอดลูกไว้ครับทิ้งลูกไว้กลางทางครับ
ไว้กลางทาง
ทิ้งไว้กลางทางเลยครับ ไปในบ้านครับสายไฟคือสิบ่ถึงเนี่ยเราแมคโครข่อยบ่ถึงมาหอดออกมาเอาเจ้า ตรงอย่างเดียวเลยเนี่ย
ออกเลย
แล้วรถเป่าสิผ้าเขาทางออกทางมันเมื่อเขา
ไปทางเลยก็ได้บ่นี่เส้นนี้
แมน ไปออกบรรทัดกลางนี่ ไปออกสะพานไหม
ครับ
นั่นล่ะ นี่เกียร์ไหนนะครับ เกียร์สี่บ๊อบเกียร์สี่นะครับนี่ ดูความเร็วเกียร์สี่นะครับ
ซาวครับ
สาวครับสาว โอ้ยโอ้เขียนไปถือไหม นี่ห่อเขาแล้วไหมครับ
นี่ดีดีด้วย
เฮียเนาะบัดนี้ย่ำขาของแสบบัดนี้
มีขาอยู่พี่บอย
ทางในบ้านครับ เนี่ย เดี๋ยวรอไปชมหน้างานด้วยกันนะครับ ขับรถชิวเลย นิ่มขนาดครับพี่น้อง ยมย้อย
ขั้นใส่หนักๆก็แก่มันโมอยู่โมยังนี่ ไปดี
ครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ก็ปลดเซฟก่อนนะครับ โอ้ แล่นดีครับว่ะใส่ได้หลายจริงๆเนาะ เอาค่อยๆบอกดอก เดินหน้าไปอีกก็ได้ เดินหน้าไปอีกก่อนนะ นี่ครับ อู่ชอโชคเจริญทรัพย์นะครับ ทิ้งลูกไว้นะครับอยู่แผ่นปูนครับ มาดูครับว่าจะลาดเป็นกองได้ไหมนะครับเนี่ย อีกอีก ขึ้นอีก ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวคอยบอก ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นมันลงยากก็ซ้ายอยู่ดอก ขึ้นเลยขึ้นเลย เดินหน้าไปบัน เดี๋ยวจังไปขึ้นอีกต้นหนาก็ได้เดินหน้าไปมองกว้างๆไปเท่อีก ในการเบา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  <laughs> ติดไปคือกบนี่บัดนี้ ไปอีกไปอีก ยกยก เดินหน้าไปกันนะ ไปไปไป ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องกระชาก ไม่ต้องโยกไม่ต้องโยกไปเรื่อย นี่ครับ สามกองครับ ยกยก เอาอีกจังหน่อย ลงลง ค่อยๆเอาลงนะ เบาๆ โอ้ได้การเลยนิ่มขนาดนี้ ลงเอาสุดเลยลงสุดเลย โอ้เซฟดำดีนะครับเนี่ย คือลงนิ่มแล้ววะ สุดยอดครับสุดยอด พี่ครับ ครับมาชมต่อครับเมื่อกี้หลบเนี่ย หลบให้รถนะครับอีแต่รถควยเหล็กนะครับเนี่ย ภาษาลาวกับควยเหล็กครับ รถอีแตกครับ หลบให้เพื่อนครับ พ่วงผมนะครับนั่นเห็นยังสัน ยก เหมือนเดิมครับ เราบอกท้ายครับ ขึ้นนี้ขึ้นนี้ เลยเลย กองบักง่ายครับลงกับบักจวดเลยครับอันนี้ มุ่งหน้าต่อไปครับ สามแยกสามแยก เดี๋ยว เราจะกลับรถก่อนครับ เราจะกลับรถก่อนนะครับ เราจะกลับอยู่สะพานนี้ครับ ดูว่าจะกลับได้ไหมนี่ เดินหน้าเข้ามาแล้วก็จะถอยเข้าไปทางนู้นครับ ต่ำมากครับเนี่ยโอ้ ดูฝั่งนี้ก่อนครับ เกือบโดนเสานะครับเมื่อกี้นี่ ตรงมาตรงมา ขวามาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เดินหน้านิดนึงครับ ขึ้นครับขึ้น พ่อ ลาดลาดมาเนี่ย หาไป แห้งๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยกยก เยอะเยอะเลยนะครับนี่ ทีนี้ อีก เอาลงบัด โอ้ใหญ่ นี่ครับกองใหญ่ๆเลยครับนี่ เต็มถนนเลยครับ หน้าไปลงลง ลงลง ลงลง โอเค ไปไป กันเลยกันเลยกัน โอ้สงสัยล้างมาใหม่นะครับนี่เดี๋ยวมองให้รถ ลงลง ยอดนะครับ สามกองครับนี่ ครั้งสุดท้ายนะครับนี่พอเลยครับ พอ หมดเลย หมดเลยหมดเลย หมดแล้วครับ แปลนเดือดเตือด ไปนะไป ตบไทย ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สะอาด หินแห้งหินแห้งสะอาดเลยรถ
ลงแน่เนาะ
ลงหมดบ่มีติดดับ
นี่แหละมันเขียว
เอาแหงเอาขึ้นไปน้ำบ่
ยังไงก็ไปหาเสียบกับได้แหละ
บูย
กับเลยไปหอด
เสียบ บูเสียวเกือบเลยเดี๋ยวซ้ายไหนนี่พนมไพร
ลงไป
เอาอันนั้นบ่ได้เนาะเสาร์อาทิตย์เป็นบ่
แรง
Yeah.